สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ สิบห้า เดือน สิบ ปี หกแปด นะครับ กับแนวทางวันนี้เชฟหนุ่มทำแนวทางรัฐบาลไทยก่อนนะครับ ช่วงเช้าเนาะเดี๋ยวจะลงรัฐบาลไทยให้ก่อน ครับผมก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับงวดที่แล้วเชฟหนุ่มก็ให้เข้า เจ็ดแปด เนาะงวดที่แล้วก็สมุดที่ทำ <laughs> รัฐบาลไทยไม่ได้เอามาตอนนี้เชฟหนุ่มอยู่ในไร่นะครับ อยู่ในไร่เชฟหนุ่มมาตั้งแต่ตีห้าแล้ว ก็ฝนกำลังตกเลย ก็ไม่ต้องสรุปแล้วเอาไปแนวทางของวันที่สิบหกไปเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันวันนี้วันที่สิบห้าทำรัฐบาลไทยของพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกนะครับ รัฐบาลไทยเดือนสิบปีหกแปดนะครับ รัฐบาลไทยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาลไทยเชฟหนุ่มจะลงให้แค่คลิปเดียวนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยเด่นนะครับ เด่นเด่นที่ศูนย์นะครับผมศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดนะครับศูนย์หนึ่งแปดวิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูด วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับ วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับ จับชุดนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์แปดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับสำหรับแปดเดี๋ยวเชฟหนุ่มกลับให้เลยนะครับผมแปดก็จะเป็นแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองนะครับชุดเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดแปดนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผม ฝนยังตกอยู่เลยครับ ชุดสามตัว ก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งศูนย์แปดนะครับ เก้า หนึ่ง แปดนะครับ แล้วก็ แปด ศูนย์ สองนะครับผม อีกชุดหนึ่งชุดเบิ้ลก็จะเป็น จะเบิ้ลไหม ก็เบิ้ลไหมเก้า ก็ประมาณนี้ครับผมเอาสามชุดพอ รัฐบาลไทยนะครับ วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับวันนี้ สูตรเด่นหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็แปดหนึ่งเนี่ยกลับให้เลยนะครับผมไม่ต้องไปกลับยาก ที่เหลือไม่ได้กลับให้ก็กลับเอาเองนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับผมประมาณนี้นะครับ ชุดเบิ้ลก็น่าจะมีหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า หนึ่งศูนย์แปด กับเก้าหนึ่งแปดนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับแนวทางของ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกแปดนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆก็จะเป็นฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ